ดูอีกใบหนึ่งครับ โอ้ย วันนี้แต่งหลายใบอยู่ครับ อันนี้ทำประกับแบบนี้นะครับไม้สัก คันไม้ไผ่ซางนะครับ คันดีดีครับ ถ้าคันมันสปริงตัวดีมันก็ทำให้เสียงมัน กังวานขึ้นนะครับ นี่ใบหนึ่งครับ อันนี้คัน สองเมตรสี่สิบครับ หากไว้นะครับ อันนี้ยังแต่งไม่หมดครับ ต้องรอแต่ง อันนี้ไม้ไผ่เตรียมไว้ครับ อันนั้นก็เตรียมไว้ครับ เตรียมเวลาด้วยครับ ใจเย็นเด้อลูกค้า แต่มันเฝ้าหลายเลงหลาย มันออกมาบ่มวนได้ครับ มันต้องแต่งเสียง ต้องแต่งหาเสียงครับ หาเสียงคือจังลงอบตนะครับผม โอเคครับ